ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີຕອນແລງໆ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບ Larnoy saoputhai ໂຕດຳອີກແລ້ວທຸกคน ມື້ນີ້ Larnoy ອອກມານາກັບແມ່ທຸກຄົນ ອອກມາເອົາເຂົ້າໂຄເຂົ້າເໝົ້າ ເອົາເຂົ້າ ເອົາມາເຮັດເຂົ້າໂຄເຂົ້າເໝົ້າທຸກຄົນ. ອັນບ້ານ Larnoy ນະ ອອກພັນສານະ ຈະເອົາອັນເຂົ້າໂຄເຂົ້າເໝົ້າລົງວັດ ແຕ່ລະເຮືອນ ແຕ່ລະເຮືອນນະ ລົງໄປໂຮມກັນຢູ່ວັດ. ໄປທຸກຄົນ ໄປເບິ່ງນຳກັນ ເຂົ້າເຮົາກະຈັກຊິພໍໂຄຫຼືບໍ່ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າເຂົ້າກະສະກະເອາະສະກະກົ້ມນີ້. ນີ້ທຸກຄົນ ເຂົ້າກະ ເຮີ ແຖວນີ້ທ່ານພໍໄດ້ພໍເອົາແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ຍັງບໍ່ເປັນເຂົ້າໂຄເລີຍສ່ຳນີ້. ເຂົ້າໂຄ ເຂົ້າເໝົ້າ ເຂົ້າຫ້າງ ເຮີເລີເປັນຕາໄດ້ນະແມ່ ເປັນຕາໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເຂົ້າກະສະກະເຊົ້ານີ້ທຸກຄົນ ມັນທັນໄດ້ແກ່ໄປເລີຍນະ. ນ້ຳນົມຍັງເປັນນົມຢູ່ ບໍ່ທັນໄດ້ແຂງຊ້ຳ. ຊິເລີວ່າເອົາແຕ່ແມ່ມັນ ບໍ່ເອົາລູກມັນ. ອັນນີ້ນະໄດ້ແລ້ວທຸກຄົນ ເປັນເຂົ້າເໝົ້າແລ້ວສ່ຳນີ້ນະ ເປັນເຂົ້າໂຄເຂົ້າເໝົ້າ ແມ່ນ້ອຍກ່ຽວຢູ່. ຊອງມາທຸກຄົນເອີຍ ພຸ້ນ ນີ້ບ່ອນນີ້ມັນດີເນາະແມ່. ດຽວນີ້ກໍໄດ້ ເພິ່ນเราຈະກ່ຽວກ່ອນ. ນີ້ທຸກຄົນ ສ່ຳນີ້ນະເປັນເຂົ້າເໝົ້າ. ເປັນແຕ່ແມ່ມັນທຸກຄົນ ລູກມັນຕົວນັ້ນມັນຍັງອ່ອນ ນີ້ມັນຈະເປັນເຂົ້າໂຄເຂົ້າເໝົ້າ. ນະ ແບບນີ້ກໍໄດ້ນະແມ່.
ໄດ້ແລ້ວມັນ
ຫາເອົາຕົວລຳແມ່ໃຫຍ່ມັນທຸກຄົນ ຕົວນ້ອຍໆ ຕົວນັ້ນບໍ່ພໍນະ. ແບບນີ້ໄດ້ຢູ່ ບໍ່ມີໜູເນາະ.
ข้าวโคข้าวเมา อ๋อตา
หนูทางหนูนะแต่เก้านะมีได้อยู่หน้า
คือ
เห็นอยู่
ปีตะเก้าเสือเข้านะอ้อภาษานะแก่แล้วปีนี้ค่ะ แก่
ย่างนะไอ้ปีนี้ คนเด้อ
บ่มีข้าวดอกเลย
เข้ากากเนาะอันนี้
ข้าวกลางข้าวก็12ปีหน้าจังหาข้าวดอกมาใส่มันจังได้ ไปจื้อเอาได้ข้าวดอกว่ะ
ไปซื้ออยู่โรงเห็น เขาตะนมไปซื้อ
ข้าวดอก
นี่ทุกคน ได้สำนี้ มันเหลืองห่างแล้วพอโคทุกคนแม่ลอยว่านะสำนี้ มันเหลืองห่างแล้วได้นะ เข้าทางปลายมันสีเหลืองๆ แก้มแค่นี้เถอะแก้มขั้นคน โอ้ละแม่
ไปพวกนี้เอาบ่แล้วน้อยนี่แหละบ่มันเลืองๆเนี่ยกู
นี่ทุกคนข้าวเขากะ นะตัวนี้ก็ได้หลายได้ทุกคนเลยก็เฮ็ดบ่ได้หลายเปื้อนะพอได้เอาลงวัดนี่
น้ำอ่างหลายนะ
ข้าวเจ้านี่ก็ก้มหนักเลยเนาะ งามอยู่ใด
หอม
เจ้ามาดิ
เก็บเข้า
นะทุกคนอยู่นี่ก็พอเป็นข้าวโมข้าวเมาอยู่นะ พอได้อยู่ไหม หน้าตัวนี้นะโดนนี่เกี่ยว มาเอาเกี่ยวมาเกี่ยวหักเอาก็ได้ นี่หักคอมันนี่ทุกคน นี่ มื้อวานนี้นะ อีพอเป่งน้ำพี่เฮายามมัน โซนกับทำข่าวนะได้ป่าทำข่าวมายามอีจนกลางคืนท่านก็ได้ปลากระหลายนึงไปซิวนะ
หาเอาตัวมันเหลืองได้นั่นนะ ตัวมันสีเหลืองได้
นะ พอแล้วทุกคนเอ้ยเมื่อแล้ววันนี้กะอะมือโคมือโคมือต่ำอยู่เฮิรนพุ่นละ นี่งามทุกคนเอ้ยทำมาเอาเถงทุกคนเอ้ยน่าจะขูดอยู่หน้าพี่ทุกคนเอ้ยบ่ได้เอามือขูดอยู่เฮิรนขูดอยู่หน้าเลยจังเอามือขูดอยู่เฮิรน แม่ละน้อยขูด
ซ้อมซ้อมให้นะนี่ซ้อมไม่ได้เอ็ดนี่ แล้วก็อ่านนั่นนะ ซ้อม ซ้อมนี่
นะทุกคน พอละน้อยกำลังโก้สาดอีกคนกระตากำลังสานได้ซ้ำนี้ ยังบ่ทันได้สานได้หลาย จะส้มก็ทุกคนเอ้ย ส้มแบบนี้นะเอาใบมันทบมาแบบนี้แล้วก็ขูด ขูดช้อนเม แต่มันค้ำแล้วนี่กะตะวินได้ตกละ แต่ยังโหนอยู่ทุกคนเอ้ยมันเอ้ามันโหน
ข้าวประดับดินนะจ๊ะ เออมาบ่เป็นน่ะโอ้ยได้มันอันนั้นมันออกได้มันก็กะกูจะเยอะมันซ้อมกู
อาทิตย์ นี่ทุกคนละน้อยขูดกับบ่เป็นเบ้อทุกคนแม่ละน้อยว่าเฮ้ยละน้อยส้มเฮ้ยแม่ละน้อยขูดเพราะว่าขูดเอาแต่อัน ข้าวมะทุกคนข้าวรีบรีบบ่เอาเอาแต่ตัวมะมะ ละน้อยก็บ่เคยเฮ็ดเฮ็ดแม่ละน้อยเฮ็ดอยู่แต่เก่าเก่าบ่ได้ขูดน้ำทุกคนมีแต่ต่ำซอยซื่อๆขูดนี่นะข้าวตรงอันได้เอาแต่มะงามๆมันทุกคน ก็บ่ตก คนแม่น้อยขูดละน้อยส้มให้แม่น้อยขูดทุกคนละน้อยขูดมันบ่เป็น มันขี้เข้าอ้อทุกคนกู้เข้านะมันอ้อ นะอ้อแบบนี้ละน้อยขูดนะอ้อมาเป็นคู่เลย
ขอให้คูดนะคูดมาคูดแห้งขอให้เซ็ตเซ็ตคูดมันก็ให้กับบ่ออกอ่ะ ขอให้คูด
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนเอ้ยตะเวนตกละ นี่แม่ลอยขูดก็ได้หลายตัวเลยทุกคนแต่ว่าทันได้เร็วได้แล้วและมาสุดท้ายละ มือแล้วก็เฮ็ดได้เลยว่ะแม่
มือแล้วก็นึ่งเสน้ำแล้วก็นึ่ง นึ่งแล้วก็คู่นึ่งแล้วเฮอมันสุกแล้วก็เอามาคู่
อืม
เสน้ำสิคน เสน้ำซื้อข้าวรีบเหมาะเฮอมันยังแต่ข้าวมะอันนี้ จากมันจังอันนั้น มันจังโค
หลายเติบเหมือนกันเนาะ
มันจังโคได้ไง
น่ะกู้ข้าวนะโอ้สดานดิ
อ้าวเฮาตำชื่อครกธรรมดาเฮาบ่ได้เฮาบ่มีครกเข้า
แม่ Larnoy ฟัดเลย
อ้าวฟาดให้เขารีบเนาะ
ขูดแล้วแล้วก็มาฟัดข้าวลีบอ้อคนเลย Larnoy ฟัดจะบ่เป็นเลย ฟัดข้าวนำ เฮียพอดีข้าวเฮหมด
ก็ใส่กู้มันอ้อ อันนี้เนี่ยมันโคเลยมันติดกันนะ
กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊ก
กะปิแม่นอันนี้เนี่ย ที่เละที่ลอยมัน เก่งแล้วก็นึ่งมันสบาย
ป้าทุกคนมือบัดนี้ คำละ ที่มืดแล้วทุกคนเออตอนนี้กะ มาเอาข้าวกับกระติกมือเอาน้ำทุกคนเลย ตอนนี้ก็มาเฮือนแล้วทุกคนเอ้ย หาสิมาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วกินข้าวแล้ว พอและจังได้อันนึ่งข้าวทุกคนนึ่งข้าวโคข้าวเมา เฮ็ดกินกับแกงหน่อไม้คือเก่าทุกคน เขาจะเอาเฮ็ดบดซะก่อนแล้วสาวต้มไว้ก่อนเลย ล้างเลย หน่อไม้เขาก็จืดเลยทุกคนเลย เชื่อพอเบอร์ก่อนอันนี้ นี่ แต่ละมื้อกินแต่ลูกไม้ทุกคนเลย แกงลูกไม้คู่มื้อ มื้อนึงกินสองสามเทื่อบ่กินแกงลูกไม้ก็บ่มีอันกินทุกคนเอ้ย หน้ามื้อและต่อไปหน่อไม้ก็บ่ได้กินเพราะว่าหน่อไม้มันก็ยาอ้อแล้วทุกคนเอ้ย มันเป็นยามแล้งแล้วเด้ยามเก็บข้าวละ มันบ่มีฝนหน่อไม้ก็มันบ่อ้อแล้ว เสื้อเห็ดเสื้อหอยเลอ เสื้อมาโบกพอทุกคนเอ้ย มาโบกน้อยนึง หอยเลอก็สองหน่วยจุกแล้วหอมผักสะแงะซอยๆ แซ่บทุกคนเอ้ยกินคู่มื้อ กินคู่มื้อก็แซ่บคู่มื้อมื้อหนึ่งสองสามเทื่อก็แซ่บคือเก่า บ่ได้กับปูแดงซื้อทุกคนบ่ได้ไปหามื้อแลงแกงมื้อเว้นนี่ก็บ่ไล่มีกับปูแดงซื้อทุกคนแห้งแซ่บ การจิรอทุกคนเอ้ยถ้ากะมาได้บ่
ได้
เด้อ ใคร
โอ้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 
ไปเด้อไปเด้อ
รอไปจีรอไปจีรอไป
บ่ได้หาก้าวบ่
จีรอไป ฮัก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 
ทุกคนได้หลายเติบได้ทุกคนเอ้ย สาวตุลาก็เก่งเก่งเก่ง การจิโร่ก็ได้หลายเติบ ได้เฮ็ดบ่เป็นทุกคนเอ้ย
ได้แล้ว
มาเฮ็ดเทมาแล้วเด้อ แม่ Larnoy เฮ็ดแล้วบัดนี้ แม่น้อยมาแต่อาบน้ำทุกคนเอ้ย ท่านได้กินข้าวนะ
ซื้อข้าวรีบเนาะก่อน
เขารีบไปพูดทลานนะบ่
นึ่งจะก่อน
ถ้าสิไปขายบ่ได้หาดน้ำเลยเนาะ
นึ่ง บ่ได้หาดเลย นึ่งแล้วก็มันสุกแล้วก็ปรุงแล้วก็ให้มันเย็นแล้วก็โค้ โค้พอแล้วแล้วได้แต่ขั้นตอนที่ได้เขาโคเนี่ย
โครดบ่ได้บ่แม่
โครดก็ได้ถ้ามันอันนั้นมันนั่นแห้งคือมันสุกแล้วก็จะโคแล้วมันได้ไว
นี่ทุกคน นึ่งไว้ ไปกินข้าวบัดนี้
มักดีบ่
บ่ดี บ่ดีบ่กินข้าวบ่
ข้าวบ่
มาไหมว่า
แล้วบ่ดีกินอิ่มนะ
มาเด้อทุกคนกินข้าวแลงนำ
กินอิ่มนะ
Larnoy เด้อ
มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวน้ำสาวตุลาเด้อ
อีแกงรู้ไหมทุกคน กินมื้อเช้ามื้อง่ายมื้อแลง
จะมากินข้าวน้ำเบาดีกว่า
บ่มีแนวกินกินข้าวไหมนะ
บ่มีแนวกินเดี๋ยวไหม ต่อไปก็ไหมก็บ่กินใช่ไหม
เนาะ
ไหมเอ้ยจ้ะมันบ่อ้อทุกคนมันบ่มีจ้ะ
ฝนยาโตกแล้ว
มันเป็นไม้แม่ลูกมั้ย ยาก
สุกแล้วข้าวกะ แม่น้อยใส่อยู่ทุกคน มันเย็นผู้บ่จังโคนะแม่
อืม
มันเย็นโค
เออนี่บ่เฮกระโดดง่ายเนี่ย
มันเย็นจังโคโคแล้วก็มันเย็นแล้วจังต่ำเนาะพอแห้งเติบ
อืม
ตอนนี้ก็ดึกได้แล้วทุกคนเอ้ย โคน ข้าวต่ำข้าวแล้วเพื่อทุกคนจะไปอาบน้ำ น้ำก็บ่ทันได้อาบ หอมดีทุกคนเอ้ยทันได้โคซ้ำ หอมเลย คน เอามาโคแล้วบัดนี้ทุกคนเอ้ย จะบ่ได้เฮ็ดไฟแห้งแม้ละน้อยไว้อย่ามันไหม้ทุกคนเฮ็ดไฟแห้ง โคก็จะเอาหม้อนี้ทุกคนเลยเพราะว่าหม้อมันบางแล้วมันจังแห้งไว เอาหม้อบ่มีหูนี่ก็กระปกกระป๋องง่ายอยู่แล้วเนาะ
มาง่าย มาง่ายโคบะเด้ มาง่ายโคบะ
โคไปโคมาทุกคนเอ้ยเขาลดบ่เฮอหาดแม่ลอยว่าเฮอเขาลดตลอดทุกคน ลดไปเขาลดมาอยู่แบบนี้เด้ จนมันพอมันได้แล้วจังได้ปรุง คนต่ำได้ บ่เร่งเป็น ลองตำเบิ่งทุกคนเด้อสิเละอยู่บ่ครกก็ยื้อก็ก้นอีกทุกคนเอ้ย โอ้เพื่อสิตำได้ก็บ่แห้งอยู่แล้วทุกคนเอ้ย ซ้ำเฮาตำข้าวเพิ่นเลย คนตะเก้านะทุกคนเอ้ย กลางคืนก็ได้ตำข้าวก่อนจังนอน บ่มีโฮงสีข้าว ตำข้าวมาข้าวแล้วเพื่อจังได้นอนกลางคืน ลิงลงมาตำอยู่ตารางแล้วทุกคนเอ้ย ส่วนบ่ลิงลงมาตำตารางตำอยู่ตรงเฮือนเพราะว่ามันดึกแล้วทุกคนเอ้ย ยันแล้วโกนกับเจ้ามันดังเพราะว่าเฮือนละน้อยกับไก่เดียวกับเฮือนกับเจ้าอยู่ทุกคนเอ้ยก็บ่รบกวนบ่รถแต่ก็มันดึกแล้ว มันเสียงดังตึงๆตั้งๆบ่คักทุกคนเอ้ย มาตำเป็นลิง เริ่มแล้วทุกคน เริ่มเละเลย บ่เตะเฮาบ่ได้ตำแห้ง เริ่มเละเลย เขาเมาเฮากะ เขาโคเขาเมาบ้านลอยเอิ้นเขาโคทุกคนเลยเขาโคเขาเมานี่แหละ ไปเด้อเบิ่งลิง นี่ทุกคน ตำไปตำมาหึงเติมมันก็เริ่มเละได้ทุกคนเลย เละแล้วก็ฟัด พ่อบ่ลิง พ่อบ่แม่เละได้ไร
ฟัดออกก่อน
เดี๋ยวเลย เถาะสะดงแล้วบัดนี้นะ อ่ะเถาะลิง
เทาะก็เลยยังเทาะ ฟัดก็คือเราฟัดมัน
ฟัดกันเลยจากฟัดเอาตัวนี้ออกไปแล้วเอาตัวนี้ออกมาตำใหม่ไปแล้ว
นะทุกคนงามบ่นี่นะ
เบาลิงเป่าฮีเนาะ งามดอก
ให้ดีหั่นน่ะเป็นข้าวคู่เลยพอดีคักเลยหั่นน่ะ เป็นแล้วซึ่งเลยเซฟ งามแล้วหั่นน่ะ แล้วยังฟัด
ตัวนี้มันทันได้เย็นทุกคนแม่น้อยใส่เอาลงมากี้ยังหัวแล้วมันเย็นไปจังตำ
เป่านั่นน่ะออกบ่
น่ะเฮมื้อละบ่ลิงเป่าเลยทุกคนเป่าควันกุ้มๆหมดแต่โคกนะเฮหมดเข้านะ ตำเดี๋ยวเลยแม่ลอยมาฟาดทุกคนเลย ฟาดเรื่องฟาด เพื่อจะได้ฟาดฟาดเนาะ
เดี๋ยวงามนี่จะงาม
หอม
หอมเนาะ
หอมแซ่ทุกคน ข้าวโคเฮาก็ตำฟัดแล้วแหละทุกคน ได้ซ้ำนี้แหละ สองโคกบ่ได้หลายปะเลย